Love me, love ตัวลิซ่าโซโลนอเลยถ้าริาลิซ่าก็จริงจ้าชัดสวัสดีครับคนไทยหัวใจลิซ่าทุกท่านต้องบอกว่าชั่วโมงนี้มีศิลปินมากมายที่กล่าวถึงลิซ่าอยากร่วมงานกับลิซ่าฟังและร้องเพลงของลิซ่าโดยในคลิปนี้ก็จะมาทั้งฝรั่งและเอเชียเลยนะครับเริ่มที่คนแรกอย่างคุณเคลานี่แอดลีย์นักร้องนักแต่งเพลงชาวอเมริกันวัย26ปีเจ้าของเพลง300ล้านวิวอย่าง Good Life หรือว่าชีวิตดีนั่นเองนะครับที่เป็นหนึ่งในเพลงประกอบภาพ,พยนต์ Fast and Furious พลังแห่งมิตรภาพคือทุกสิ่งก็มาบอกด้วยว่า เขาเนี่ยอยากร่วมง,งานกับ BLACKPINK และก็รักน้องลิซ่ามากๆน่าจะเจาะจงไปที่อยากร่วมง,งานกับน้องลิซ่าเป็นหลักนั่นเองครับดูศิลปินฝรั่งไปแล้วมาดูศิลปินฝั่งเอเชียกันบ้างก็ไม่น้อยหน้าเช่นเดียวกันอย่างวง Secret Number นะครับอันนี้เป็นศิลปินหญิงเกาหลีจากค่าย Y Entertainment ก็มาโชว์สเต็ปเพลงลิซ่าด้วย คือในคอนเซปต์ของรายการเนี่ยเขาจะให้ร้องเพลงลลิสาที่หายไปครับว่าคําไหนในเพลงลลิสาหายไปแต่ดูเหมือนว่าวงนี้อยากจะบอกว่าคําไหนท่าไหนก็มาเถอะจัดได้หมดครับทั้งร้องทั้งเต้นเพลงลลิสาไปเลยเป็นบริ้งตัวจริงไม่จกตาแน่นอนงานนี้แฟนพันธ์แท้ครับหรือศิลปินชื่อดังอย่างวงทวายที่หลายๆครั้งเนี่ยแฟนลับแบ็คพิงกับแฟนลับวงทวายก็ทะเลาะก,กันเองบ้างแต่ศิลปินเนี่ยเขารักและสนับสนุนซึ่งกันและกันดีมากโดยคนที่มาพูดถึงลลิสาวันนี้ก็จะเป็นมีณนะวงทวายนะครับมาให้สัมภาษณ์ ก็ได้มีการบอกด้วยว่าตัวเธอเนี่ยพักนี้ฟังเพลงของลิซ่าเป็นหลักแล้วเพื่อนๆในวงก็ฟังด้วยเช่นเดียวกันกซึ่งก็มีหลักฐานยืนยันเกี่ยวกับเรื่องนี้จําได้ไหมครับก่อนหน้านี้นายอนวงเทวไว้เคยร้องเพลงลาลิซ่าในไลฟ์สดของเธอด้วย นี่เรายังไม่นับรวมวงอื่นๆอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งหญิงและชายอย่างอิจีและเทเชอร์เป็นต้นก็มีการมาทําท่าลลิซ่าย่างต่อเนื่องหรือนักออกแบบท่าเต้นก็มาครับอย่างคุณฮันนี่เจนะฮะที่เรียกได้ว่าเป็นนักออกแบบท่าเต้นในตํานานของเกาหลีใต้เลยก็ว่าได้ก็มาพูดถึงลิซ่าด้วยโดยมีแฟนคลับของเธอถามเกี่ยวกับว่าใครเนี่ยเป็นนักเต้นที่ยอดเยี่ยมที่สุดในสายตาคุณคุณฮันนี่เจก็ตอบอย่างรวดเร็วนะครับว่าตั้งแต่ร่วมงานกันมาทั้งหมดเนี่ยน่าจะเป็นลิซ่านะเธอเป็นคนที่มีทักษะการเต้นที่่่่่โดดดเเนนนไไมมวาาะต้ทอรัก็ู เรียนรู้ได้เร็วความสามารถดีทํางานด้วยแล้วสบายใจแค่ดูครั้งสองครั้งเธอก็สามารถเต้นได้แล้วถ้าคุณได้เห็นเธอเต้นคุณก็จะเห็นด้วยกับฉันเองนั่นแหละอันนี้เป็นคําพูดของนักออกแบบท่าเต้นในตํหนานของเกาหลีใต้นะครับอย่างคุณฮันนี่เจเป็นเครื่องยืนยันอย่างดีถึงความสามารถของน้องลิซ่านั่นเองครับในด้านทักษะการเต้นช่วงนี้ต้องบอกว่าอะไรอะไรก็น้องลิซ่าครับโดยเฉพาะเพลงลิซ่าและมันนี่เรียกได้ว่าพุ่งแรงไม่แพ้ราคาบิตคอยกับราคากาดจอคอมพิวเตอร์เลยส่งท้ายด้วยเด็กน่ารักน่ารัก,รกที่เมืองจีนนะครับที่หลายๆครั้ง เราก็เคยเห็นคนจีนออกมาทําคลิปเต้นเพลงรลลิ่าต่างๆรวมถึงมันนี่ด้วยเพราะฉะนั้นพวกเขาเนี่ยแหละครับคือกําลังหลักในการสนับสนุนน้องลิ่าอย่างในงานโรงเรียนคราวนี้บรรดาสาวๆทั้งหลายก็โชว์สเต็ปเต้นเพลงรลลิ่าหนุ่มๆน,นี่นั่งมองตามไม่กระพริบเป็นแถวเลยนะครับสงสัยอยากมาเต้นด้วย ทั่วโลกเอนดูรักและผูกพันกับน้องลิซ่ามากๆครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออกของโลกคลิปนี้ก็นําเรื่องราวดีๆของทั้งฝรั่งเกาหลีจีนมานําเสนอนะครับศิลปินดังมากมายชื่นชอบน้องลิซ่าไว้ถ้ามีอะไรจะมานําเสนออีกถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยขอบคุณครับ